ยีด ไปละหลบแบบซื้อดาบไม้แป๊บนึง ไปละ ยีด นี่เด็ดนี่เด็ดนี่เด็ด ใช่เลยดิ นี่ นี่ ไม่เลยไปละ วาย สุดยอดจริงๆ เยี่ยโอ้ยกันแล้วไป นี่ ไม่เป็นอะไรวะ ว้าวเยี่ยม อะไรวะเชียร์แล้วว้า เนี่ย แกเป็นดาบพระเจ้าแล้ว มาแล้ว วาล่าโจโจ้อย่างงี้ มาดิกูก็มีเหมือนกัน เยี่ยม ไม่เลี้ยวดิ โอ้ไปมามา ตายซะมึงอ่ะ ได้เวลาล้างแค้นตายตลอดแม่งเลยกูแพ้แน่ๆเลย ขอหนึ่งไลค์แล้วก็กระดิ่งด้วย ไปละจีจี